ไม่พลาดทุกแมตช์ทันทุกไฮไลท์ที่ TrueID ที วี เท่านั้น
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ ยามาฮ่า แกรนด์ฟิลาโน่ ไฮบริด คอนเนคเต็ด
เริ่มเสิร์ฟ โดยทางนครราชสีมานะครับ สิริมา เสิร์ฟ บอลหนึ่งรับสวยแล้วก็มาที่โค้งหลังครับให้กับทาง มดดอยครับอืมตีติดบล็อกแต่ยังได้อยู่ครับ รับขึ้นมาแล้วเป็นย้ำมาอีกทีครับที่โค้งหลังลูกนี้สำเร็จครับตีลงไปครับวิภาวีครับ
โอ้โห โอ้ลูกนี้
จรัสพรบรรดาศักดิ์เสิร์ฟ บอลหนึ่งสวย แล้วก็เป็นนี่ครับโอ้โหออมสิน
อื้อฮือ
มุมตรงลูกนี้
โอ้โห
<laughs> ขึ้นสูงมากนะครับ
ค่ะ
วิภาวีลงไปเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีแล้วก็ยังรับได้ขึ้นมาเป็นออนอุมาครับตีปะทะยังเก็บได้ครับเอาอีกครั้งหนึ่ง ซาร่าให้กับทาง
โอ้
ตีติดบล็อกแต่ว่าออกไปครับ
ออกค่ะลูก
เสิร์ฟมารับได้สวยแล้วก็อืมนี่ครับโอ
โอ้้
ยมันลองออกันหมดเลยครับ
โอ้โฮ ดันขึ้นมาหมดเลยนะคะ บอลกระดอนไปด้านหลังไม่มีใครเลยค่ะลูกนี้ วณิชยาค่ะ
เสิร์ฟต่อครับ อื
อืม
มนี่ครับโค้งหลังลูกนี้ลงไปแน่นๆเลยครับจูเลีย
โอ้ ลงมาก็ทำแต้มเลยนะคะ จูเลีย
นี่ครับโอ้โห
โอ้ นุสราค่ะเสิร์ฟ ลูกนี้ยกให้ สาม เมตร โอ้ย ลอเรนแมทธิว โอ้ หัวเต็มที่เลยค่ะ
ตีคมนะครับ
นาตาชาเสิร์ฟ บอลแรก ยกให้หัวเสา ลูกนี้ตีทัชออกไปนะคะ โอ้ พัชราพรสิทธิศาสตร์ค่ะ ศศิภาพรค่ะ เสิร์ฟต่อ ห้าต่อแปด อุ้ย บอลแรกล้น จับเบาๆ ยังรับไว้ได้ บีหลัง แมทธิว
อื
โอ้ย โดนบล็อกอีกแล้วค่ะ
ม ลูกนี้ไม่รอดครับ
โอ้ ศศิวิมลนะคะ
ศศิวิมลครับเวลาถ้าโดนบล็อกก็ทัดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะ พัชราพร ลูกนี้บอลล้นแต่ อืม โอ้โห ลูกนี้
เป็นวิภาวีครับตีเข้ามาแทรก ชิตพรเสิร์ฟครับ
อืม ลูกนี้
อืม
ให้บีหลัง
โอ
โอ้้
ย ก็ตีทัดบอลลงไป เหลืออีกห้า
เสิร์ฟมาค่ะ ลูกนี้ ปิด อืม ยังได้ค่ะ หัวเสาศศิภาพร
เรียบร้อยครับไดมอนด์ฟู้ดครับ
ปิดเซตไปเลยค่ะ
ก็ผลการแข่งขันในเซตที่สองครับ
โอ้
เริ่มต้นซิริมาเสิร์ฟครับ รับได้สวยแล้วก็เป็นนาตาชาตียังเก็บไว้ได้อยู่ ต่อบอลให้อืมลูกนี้ครับติดบล็อกไปทางนาตาชาครับ
อืม โอ้โห แล้วก็ไปตีใส่บล็อกของนาตาชาพอดีนิชยาค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะ
วนิชยาดวงทองหลาง เสิร์ฟโปยเสิร์ฟโปยยาวๆไปครับวิภาวีก็
โอ้
แก้ไขข้ามมาครับ ลูกนี้ยังไงแมทธิวไหลยาวมายังรับได้อยู่บอลล้นมาแล้วก็เป็นเนี่ยครับพัชราพรครับ
อืม
แตะลงไปเบาๆ ไดมอนด์ ฟู้ดครับได้คะแนนไปครับ
ค่ะ โอ้ย
อืมแทรกกลางมาลูกนี้โอ้ยซาร่าครับแต่ว่าทางณัฐพรยังรู้ทันแล้วก็เป็นนี่ครับออนอุมาครับตีสะบัดออกด้านขวาออกไปครับโค้งหลังสศิวิมลเสิร์ฟบอลโค้งลงมารับได้สวยแล้วก็นี่เป็นออนอุมาครับแตะหยอดไปณัฐชารับได้ให้กับทวิภาวีบอลต้องแก้ไขครับ
อืม
ณัฐพรยกให้ออนอุมาแล้วก็ตียาวเนี่ยครับลงไปครับ
อืม ลูกนี้
สศิวิมลครับรับไม่ขึ้นครับ
ค่ะ พยายามที่จะวิ่งไปรับแล้วค่ะ แต่ว่าบอลมาเร็วค่ะ ลูกนี้ เนี่ยค่ะ
วิภาวีเสิร์ฟสิบเก้าต่อสิบห้า บอลหนึ่งไม่เท่าไหร่ครับก็ต้องแก้ไขข้ามมานี่ครับออนอุมา แล้วก็อืม
โอ้โห
สสิภาพรครับ
โอ้ หนักหน่วงจริงๆค่ะ ศศิภาพร
ทำลายล้างมากครับลูกนี้
แทบจะไม่ได้ค่อยได้ถอยตีนะคะ ลูกนี้จังหวะ
เนี่ยครับโอ้โห
ต้องเทคตัวอยู่กับที่
นุสรายิงออกมาฮะ
ค่ะ
ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดลูกนี้ยังไงครับโอ้ยทัดสศิภาพรออกด้านข้างไปครับสศิวิมลเสิร์ฟ รับบอลสวยแล้วก็เป็นแมทธิวยังอืมยัง
อืม
เซฟไว้ได้อยู่ครับ
ลูกนี้ศศิภาพรพยายามถอยยาวค่ะ
เสิร์ฟมาโอยเบาๆยังรับได้แล้วก็เนี่ยครับอืมทิชากรครับตีไหล ไหลหลังหลุดออกไปเองครับ
แต่น่าจะมีการ challenge หรือเปล่านะคะ
challenge นะฮะ
ดูค่ะ
อืมโดนนะครับ
โอ้ยโดนค่ะ อื
โดนครับลูกนี้
ม
เออเรียบร้อยค้รับ
โอ